ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางไก่ทางไกลพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทั่วโลกลุงป้าน้าอาสุภูสุขคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอกับช่องเลาะป่า channel หมายมื้อนี้บอจอยกับสิพาพี่พ่อน้องขึ้นภูบกบ้านหนองแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาหาเห็ดบดขอนครับ ตามหาเห็ดบดขอนครับกับมาลุ้นมาชมกันเลยครับว่ามื้อนี้บอจอยสิได้หน่อยเดี๋ยวไลฟ์สำได้ครับ มาลุ้นมาชมกันเลยครับไปเลยครับ ว้าวพี่น้อง เห็ดขอนเกิดไหมครับ งามๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งครับ กำลังดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ทางใต้บีก็มีครับ เป็นแถวเป็นสันเลยครับผม ไปจนเกือบสุดขอนครับผม มาเก็บกันเลยครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบอจอยเสียเอาคัตเตอร์ปาดตีนมันเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นบานเร็วนะครับ ถ้า ถ้าตีนเพิ่นยังยังมีป่อดินอยู่เพิ่นจะบานเร็วนะครับเนาะ บอจอยก็จะเอาใส่ถุงครับผม ใส่ถุงแล้วก็ดูด เพื่อสิบ่ให้ เพิ่นขยายตัวนะครับ เป็นการระงับบ่ให้เพิ่นขยายตัวนะครับ ดูดไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าซ้ำจะเมื่อบานฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็จะบานเพิ่นก็จะบ่งามนะครับ ยังมีแต่งามๆอยู่ครับพี่น้อง แบบนี้ก็จะเป็นการคงไว้เชื่อเพิ่นนำด้วยครับ เพราะว่าเชื้อที่อยู่นำขาเพิ่นนี่ก็ ก็จะทำหน้าที่ต่อไปนะครับ กำลัง ซ้ำเหรียญเหรียญเหรียญบาทครับพี่น้อง ยุ่งหลายนะครับเนาะ เหยื่อก็หลายครับ เก็บกันต่อเลยครับ กำลังงามๆครับพี่น้อง ซ้ำ กำลังเหรียญบาทครับ เหรียญบาทเหรียญสลึงเนาะครับเนาะ ออกใหม่ๆอยู่ครับผม ยังน้อยๆอยู่ครับผม ขอแหลกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ขอแหลกครับผม งามเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเบิ่งขอนต่อไปนะครับเนาะ ตามกันไปรุ่นไปชมกับบอยจอยครับ นี่ครับ สงสัยเพิ่นออกแต่หมู่บ้านแล้วครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหนาผาครับผม เพิ่นจะเกิดอยู่เนาะหนาหนาผาพอดีนะครับเนาะไม่ขอนพลมอยู่หนาผาครับผม ตัวนี้อยู่จะอยู่หลุมนะครับ เดี๋ยวบ่าวจอยจะซุ่มให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม บ่าวจอยจะเลยลงไปเอาครับ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับ บ่าวจอยจะปีนลงไปเก็บกันครับพี่น้อง โอ้ย น่าจะลำบากเลยครับ เก็บมาก่อนครับยังเอาไปตัดขาออกครับ เพื่อจะบ่ให้เพิ่นบานครับพี่น้อง เพิ่นอาจจะเกิดมาสองสามมื้อแล้วครับ เพราะว่าโตที่เพิ่น อันนี้ก่อนก็มีนะครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ก็ออกบ่ค่อยหลายครับแต่ออกอยู่ครับ กระยำกระยำกำลังงามอยู่ครับ เก็บไปเลยครับ เดี๋ยวบ่าวจอยเอามือ ปิดเอาซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ไปตัดตีนออกครับ นี่ครับ แต่ก็เป็นหนาหน้าหนาวก็จะได้อยู่ครับแต่ว่าหน้าฝนเพิ่นจะออกแดงๆนะครับ ออกแดงๆ เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปครับผม สภาพขวานน้ำคู่ครับ อยู่ใจหนาผาเลยครับพี่น้อง เห็ดขอนนี่เก็บแบบลำบากลำบากนะครับเพราะว่าเพิ่นจะหกนะครับเนาะ จะได้หมุน พี่น้อง นั่นครับผม อยู่ สามสี่ห้าหกดอกอยู่ครับแต่เพิ่นน่าจะจะบานแล้วครับ แต่ว่าบอจอยแนมลงมาคือจังเห็นอยู่ครับ หรืออาจจะไม่แม่นว่าเพิ่นอยู่หกครับ โอ้ยบ่แม่นครับพี่น้อง แม่นอยู่สองดอกครับนอกนั้นจะเป็น หาเห็ดที่กินบ่ได้นะครับเนาะ ครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งผลงานมันนี้กันเลยครับว่าบ่าวจอยได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง แต่แข็งมันไงอยู่ครับ ก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ตัวซุปก็มีด้วยครับ แต่ว่ากับบ่ทันแก่ครับ แต่ว่าเอาไปซุปครับ ว่าใจมักซุปแบบดอกซ้ำนี่ครับ กำลังพอดี จนดอกนิดหน่อยน้องใต้ก็สิให้เพิ่นแกงนะครับเนาะ ครับก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่ครับ ครับ บ่าวจอยก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุภูทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาให้การติดตามรับชมครับ ก็อย่าลืมเลาะป่า channel แฟนเพจเด้อครับ ขันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ขันถือใจก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาด คลิปใหม่ๆของบ่าวจอยเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พี่นี่ บ่าวจอยก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ